ค่ะ ต่อไปนะคะ เทคนิคการเรียนการสอนนะคะ เทคนิคการเรียนการสอนนี้ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ เรามาเริ่มกันที่วิธีการสอนโดยใช้ทฤษฎีหมวก 6 ใบนะคะ Six Thinking Hat นะคะ สีฟ้ากระบวนการคิด สีขาวความจริง สีแดงความรู้สึก สีเขียวความคิดสร้างสรรค์ สีเหลืองประโยชน์จุดเด่น สีดำข้อเสียจุดด้อยนะคะ ต่อไปวิธีการสอนโดยใช้แผนผังความคิดนะคะ มุ่งเน้นให้นักเรียนได้คิดนะคะ ได้จัดระบบความคิดนะคะ เพื่อพัฒนาการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์นะคะ ความคิดต่อยอดรวบยอดนะคะ ความคิดย่อยๆนะคะ ต่อไปวิธีการสอนโดยใช้กิจกรรมเป็นฐานนะคะ Activity Based Learning นะคะ เป็นวิธีการเรียนรู้ที่เน้นบทบาทและการมีส่วนร่วมของผู้เรียนนะคะ การเรียนรู้เชิงรุกนะคะ เรียกว่า Active Learning นะคะ ต่อไปวิธีการสอนโดยการใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning หรือ BBL นะคะ BBL การให้นักเรียนเตรียมพร้อมรับความรู้ใหม่ที่เชื่อมโยงกับความรู้เดิมสรุปองค์ความรู้นะคะ และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปวิธีการสอนแบบ CIPA Model นะคะ CIPA Model ก็คือเน้นผู้เรียนศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง โดยแลกเปลี่ยนความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะ CIPA Model ก็ C การสร้างองค์กร การสร้างองค์ความรู้ I การสร้างปฏิสัมพันธ์ P การมีส่วนร่วม P กระบวนการเรียนรู้ A การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้นะคะ ต่อไปวิธีการสอนแบบโครงงาน Project Method นะคะ ให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าตามหัวข้อที่สนใจ ฝึกวางแผนในการทำงานหรือแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะ วิธีการสอนแบบร่วมมือนะคะ Cooperative นะคะ การเรียนรู้เป็นกลุ่มย่อยนะคะ สมาชิก 3-6 คน ช่วยกันเรียนรู้เพื่อไปสู่เป้าหมายของกลุ่ม โดยผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเป็นแบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะ วิธีการสอนแบบผสมผสานนะคะ เป็นการเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ผสมผสานกับการเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ หรือการใช้แหล่งเรียนรู้หรือพัฒนาศักยภาพสูงสุดของครูและผู้เรียนนะคะ วิธีการสอนแบบศึกษาด้วยตนเองนะคะ Self Study Method นะคะ ให้ผู้เรียนศึกษาหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ด้วยตนเอง ห้องสมุดหนังสือ อินเทอร์เน็ต การศึกษานอกสถานที่นะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐานนะคะ Problem Based Learning PBL นะคะ โดยนักเรียนจะระบุปัญหาให้นักเรียนสำรวจค้นคว้ากำหนดทางเลือก เลือกวิธีที่ดีที่สุด ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาตรวจสอบ ผู้เรียนจะได้รับการพัฒนาการคิดการตัดสินใจ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการวิเคราะห์ปัญหาความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการสอนนะคะในตอนที่ 1 นะคะ